วันนี้ผมซื้อลูกบล็อกมาลูกบล็อก32ชิ้นนะครับ ยี่ห้อBONYAนะครับ สั่ง Lazada 10.10 ได้ในราคา500กว่าบาทนะครับ กล่องเป็นกล่องสีแดงนะ มาเปิดดูกันเลย ผิดโอเคครับ นี่นะครับ ลักษณะของกล่องนะครับ ดูจากเหล็กนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ แต่ไม่เหมาะผมคิดว่าไม่น่าจะเหมาะกับ อาหารที่ใช้แรงเยอะๆนะครับ อาจจะพังได้ เหล็กก็พอใช้ได้ครับน้ำหนักก็ประมาณหนึ่งครับ มีให้ คุ้มราคาอยู่แล้วครับผมได้มาในราคาเกือบ600 บาทนะครับ มีไล่ลูกบล็อกตั้งแต่ เบอร์ 8นะครับไล่ตั้งแต่เบอร์8เลย ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมดเป็น24ชิ้นไหมครับจนถึงเบอร์32นะครับ ต้องรีวิวเดี๋ยวผมต้องมาลองใช้ดูก่อนนะครับ เบอร์32อยู่นี่ครับเบอร์32ผมอาจจะเอามาใช้ในการ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ของผมครับซ่อมคัน CBR ครับ โอเคครับ วันนี้แค่นี้ก่อนครับ